ตอนนี้เทรนด์ midface สั้นคือมาแรงมากในเหล่า K-pop Idol เพราะมันจะทำให้หน้าเราดู soft ดูเด็กตลอดเวลา ซึ่ง midface ก็คือช่วงกลางหน้าที่นับตั้งแต่ใต้ตาไปจนถึงขอบปากบน แต่ถ้าใครมีรูปหน้ายาวหรือ midface ยาวก็ไม่ต้องเสียใจไปนะ เพราะเดี๋ยวครีมจะมาแจก trick การแต่งหน้า สี่ ข้อที่ช่วยลด midface ได้ trick ที่ หนึ่ง แต่งตาล่างให้ชัดกว่าตาบน ก็คือขนตาล่างต้องมา dolly eye ต้องมี ขนตาบนอ่ะเราจะปัดแบบเบาๆ แล้วก็ให้เน้นปัดขนตาล่างให้ดุ้งๆแทน แล้วก็อย่าลืมวาด dolly eye ด้วย เพราะ dolly eye จะช่วยดึงตำแหน่งดวงตาให้ลงมาอยู่ข้างล่าง เป็นการช่วยหลอกตาให้กลางหน้ามันดูสั้นลงได้ trick ที่ สอง ปัด blush ตรงปลายจมูกและคาง คือมันจะเป็นการดึงจุดสนใจจากใต้ตา แล้วให้ไปจบแค่ที่ปลายจมูก แทนที่จะไปถึงขอบปาก จุดโฟกัสของหน้าเรามันก็เลยจะกระจุกอยู่แค่ตรงกลางมากกว่า trick ที่ สาม แต้มไฝปลอมช่วยปรับรูปหน้า การจุดไฝปลอมมันช่วยปรับรูปหน้าเราได้จริงๆนะ แล้วครีมก็เลยทำคลิปการแต้มไฝแต่ละตำแหน่งเอาไว้ ไปดูได้ในคลิปนี้นะ แล้วถ้าอยากกลางหน้าดูสั้นนะให้แต้มตรงกลางหน้าแก้มได้เลย แต่อย่าแต้มต่ำกว่าจมูกนะ trick ที่ สี่ ทาลิปเกินขอบปากบน มันจะช่วยให้ philtrum หรือว่าระยะห่างระหว่างปลายจมูกและปากอะสั้นลงได้ ซึ่งจะเห็นว่าคนที่มี philtrum สั้นอะหน้าก็คือจะเด็กมากทุกคนเลย ส่วนวิธีการทาลิปเกินขอบปากให้ดูสวยดูมีมิติอะสามารถไปดูได้ในคลิปนี้เลย เราทุกคนคิดว่าไอดอลที่มีกลางหน้าสั้นอะหน้าเขาดูเด็กกันจริงไหมคอมเมนต์มาแชร์กันนะ